เคยไหม โคมไฟที่ใช้ระบบสัมผัส เปิดยังไงก็ไม่ติด วันนี้เราก็จะมาเปิดวิธีการเช็คและซ่อม เพื่อให้มันสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ หลักการทำงานนะครับของโคมไฟที่ใช้สวิตช์ระบบสัมผัสก็คือ เมื่อเราจ่ายแหล่งไฟครับให้กับวงจรก็คือ ไฟก็จะจ่ายจากวงจรชุดนี้ครับ ไปรอไว้ที่ IC ตัวนี้เป็น IC 8 ขา แล้วจะรอรับคำสั่งนะครับ จากตัวสัมผัสตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดก็จะติด เรากดอีกทีก็จะดับ แต่ตอนนี้มันไม่ติด ฉะนั้นเราจึงต้องมาเช็คว่า IC ตัวที่ทำการจ่ายไฟให้กับหลอดตัวนี้ทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเริ่มจากวงจร IC นะครับ ที่มีขาที่จ่ายไฟเข้าหลักก็คือตัวนี้จาก Data Sheet นะครับ โดยดูจากสัญลักษณ์ของที่หัวของตัว IC นะครับ จะมีรอยเว้า ตัวนี้จะเป็นไฟเข้าหลักนะครับเรียกว่า VCC ครับ ส่วน output ของมันก็จะเป็นตัวนี้ครับ แล้วคนนี้ตัวสวิตช์เปิดก็คือของมันก็คืออันซ้ายมือบนเนี่ยครับ คราวนี้ลองมาเช็คดูว่า IC ตัวนี้มันสามารถที่จะจ่ายไฟและเปิดการทำงานของสวิตช์ด้วยระบบสัมผัสตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็ต้องใช้มิเตอร์เช็คนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องมือ ชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะ รู้ว่า วงจรของ IC ตัวนี้ทำงานได้ปกติหรือไม่นะครับ นี่ครับ ขึ้น 4.33 ก็แสดงว่า IC ตัวนี้สามารถทำงานได้ จ่าย แรงดัน จากแหล่งจ่ายไปที่โหลดนะครับ ได้ปกติ แต่ถ้าเกิดเราวัดแล้วมันขึ้นศูนย์เนี่ยแสดงว่า IC ตัวนี้ ต้องมีปัญหาข้างในแน่นอน นะครับ ขั้นตอนอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำการจ่ายไฟ โดยที่ ไม่ ได้แตะ สวิตช์สัมผัส เลยนะครับ สวิตช์สัมผัสคือเส้นนี้นะครับ นี่ครับ พอตอนนี้ จ่ายไฟ จากขา VCC ไปที่ สวิตช์ของตัวสัมผัสนะครับ ปรากฏว่า ไฟก็ติดได้ปกตินะครับ จากตอนแรกที่มันไม่ติดเลย นะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่า ขา ของสวิตช์สัมผัสเนี่ย ภายในเนี่ยมีวงจร สวิตช์ ที่อาจจะทำงานติดขัดค้างอยู่ จึงไม่สามารถที่จะสัมผัสแล้ว ทำให้ไฟเปิดหรือปิดได้ แต่ตอนนี้ ผมก็จะมาลองดูว่า จากสวิตช์ สัมผัสนะครับ ไปที่ ขาของ IC สามารถที่จะควบคุม การเปิดปิดของไฟ ได้หรือเปล่านะครับ ไฟชุดนี้จะมีสองวงจรนะครับ ก็คือมีไฟหัวโคมกับไฟด้านล่างนะครับ อันนี้แสดงว่า ระบบนี้เริ่มทำงานได้ปกติแล้วครับ สาเหตุนี้น่าจะมาจากตัว IC นะครับ ที่ทำงานมานานนะครับ ก็น่าจะมีการ error หรือว่าค้างในระบบของสวิตช์ที่อยู่ภายในตัว IC นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ เช็คเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ติดเลยนะครับสัมผัสใช้งานได้ปกติครับ แต่ถ้าเกิดว่า เช็คแล้วไม่ติดได้เลยนะครับ แสดงว่า IC นะครับ น่าจะเสียอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คคร่าวๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ